ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ของนางสาวศศิธร แสงเภา ข้าราชการครู โรงเรียนวัดนิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นคนจังหวัดกรุงเทพมหานคร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ประวัติรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวัดนิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขตสอง จังหวัดปทุมธานี การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลทางด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัย รักษากฎระเบียบและแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกระเบียบตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนด ไม่เคยขาดราชการและมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาราชการกำหนด พูดจาไพเราะประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ายึดตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำรงชีวิต และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น และพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต และจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน เช่น นำวัสดุที่เหลือใช้มาดัดแปลงประยุกต์หรือสร้างเป็นชิ้นงานให้กับผู้เรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อย่างเต็มตามความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ใดก็ตาม และข้าพเจ้ายังมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ต่างๆให้กับผู้เรียน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี รวมถึงมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อชุมชน และเพื่อนร่วมงาน องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ได้ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวชี้วัด สภาพที่พึงประสงค์ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการออกแบบสร้างนวัตกรรมการสอน โดยการนำชื่อเล่นของตนมาตั้งชื่อนวัตกรรมว่ารุ้งโมเดล ซึ่งประกอบด้วย อาร์ ที่มาจากคำว่า Resolution คือการแก้ไขปัญหา ได้มีการฝึกให้ผู้เรียนรู้จักคิดแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการต่างๆได้ด้วยตนเอง U ที่มาจากคำว่า Unity นั่นก็คือความสามัคคี มีการปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรัก ความสามัคคี รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และอยู่ร่วมกันในห้องอย่างมีความสุข N ที่มาจากคำว่า Network นั่นก็คือการมีส่วนร่วม มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก กล้าคิด และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น G ที่มาจากคำว่า Guide ก็คือผู้ชี้ทาง จะมีครูผู้สอนเป็นเพียงผู้ชี้แนวทางหรือให้คำแนะนำคอยอำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรม ได้คิดค้นหาคำตอบหรือลงมือทำได้ด้วยตนเอง ในนวัตกรรมการสอนรุ้งโมเดลนั้นจะอยู่ภายใต้วงจรคุณภาพของ พี ดี ซี เอ ก็คือมีการวางแผนลงมือปฏิบัติ และตรวจสอบความถูกต้องและปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องต่อไป สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ได้มีการสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน มีการสอดแทรกปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น สาม การพัฒนาตนเอง ได้เข้าร่วมการอบรม เข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง อาทิ เช่น หนึ่ง การผลิตสื่อคลิปวิดีโอเพื่อจัดการเรียนรู้ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง อบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการส่งเสริมประสบการณ์คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับเด็กปฐมวัย สาม อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ เป็นต้น สี่ การทำงานเป็นทีม มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันพัฒนาการเรียนรู้ และปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษาร่วมกับคณะครูทุกกิจกรรม ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นในระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม สอง ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี สาม รับผิดชอบงานฝ่ายทรัพยากรบุคคล อาทิ เช่น จัดเก็บรวบรวมข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแผนอัตรากำลังของโรงเรียน จัดทำบัญชีสรุปวันลาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และรับผิดชอบโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา เป็นต้น หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ได้มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยี เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน ช่วยในการจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยเป็นอย่างสูง